ปอเปี๊ยะทอดเป็นหนึ่งในอาหารว่างที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในวัฒนธรรมสตรีทฟู้ดของไทย ด้วยความกรอบสีทองสวยงามและไส้ที่อัดแน่นไปด้วยรสชาติทำให้เมนูนี้กลายเป็นของโปรดทั้งในหมู่คนไทยและนักท่องเที่ยวทั่วโลก ในวิดีโอนี้ThaiBites จะพาคุณไปสัมผัสรายละเอียดของปอเปี๊ยะทอดแบบลึกซึ้ง ตั้งแต่กระบวนการทำวัตถุดิบไปจนถึงความหมายทางวัฒนธรรมที่ซ่อนอยู่ในทุกคำที่กัด แผ่นแป้งบางที่ห่อหุ้มด้านนอกของปอเปี๊ยะทอด เมื่อทอดแล้วว่าจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลทองและมีความกรอบที่สมบูรณ์แบบ เมื่อกัดเข้าไปคุณจะได้สัมผัสกับไส้ที่อบอุ่นและอร่อย มักประกอบด้วยวุ้นเส้นหมูหรือไก่บดแครอทกะหล่ำปลีและเห็ดโดยทุกอย่างถูกปรุงรสอย่างพิถีพิถันด้วยซีอิ๊ว ซอสหอยนางรมกระเทียมและพริกไทยขาวกลิ่นหอมและรสชาติที่กลมกล่อมนี้สะท้อนถึงความตั้งใจและฝีมือของผู้ทำอาหารได้อย่างชัดเจน ปอเปี๊ยะทอดมีคุณสมบัติเด่นที่ความยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนเป็นสูตรมังสวิรัติหรือเพิ่มวัตถุดิบท้องถิ่นเช่นปูหรือกุ้งเพื่อให้เหมาะกับความชอบของแต่ละคน โดยทั่วไปจะเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มบ๊วยหรือซอสพริกหวานที่ให้รสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ดนิดๆลงตัวกับความกรอบของตัวปอเปี๊ยะ การตกแต่งมักเรียบง่ายแต่งดงาม เช่นการโรยหน้าด้วยผักชีหรือพริกแดงซอยเพิ่มความหอมและสีสัน ในมุมของศาสตร์การทำอาหารปอเปี๊ยะทอดเป็นตัวอย่างที่ดีของอาหารไทย ที่เน้นความสมดุลของรสชาติการใช้วัตถุดิบสดใหม่และความเคารพในกรรมวิธีแบบดั้งเดิม ไม่ว่าจะรับประทานเป็นของว่างอาหารเรียกน้ำย่อยหรือเป็นส่วนหนึ่งของมื้อหลักปอเปี๊ยะทอดยังคงสื่อถึงความอบอุ่น ความเอื้ออาทรและความคิดสร้างสรรค์ในครัวของไทยได้เป็นอย่างดี ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณชมทั้งกระบวนการทำ การชิมและการวิเคราะห์รายละเอียดของปอเปี๊ยะทอดในแต่ละภูมิภาคของไทย พร้อมข้อมูลทางเทคนิคเช่นอุณหภูมิของน้ำมันเวลาที่เหมาะสมในการทอดและวิธีรักษาความกรอบโดยไม่ให้อมน้ำมัน รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่แยกความแตกต่างระหว่างปอเปี๊ยะทอดธรรมดากับของที่อร่อยระดับมืออาชีพ หากคุณชอบการค้นพบรสชาติแท้จริงของอาหารไทย อย่าลืมกดติดตามช่องThaiBites ของเราเพื่อรับชมรีวิวที่จริงใจเบื้องหลังการทำอาหารและเรื่องราวจากถนนสายอาหารของกรุงเทพมหานคร และทั่วประเทศไทยมาร่วมเดินทางไปกับเราและสัมผัสความอร่อยแบบไทยๆได้ทุกคำ